อย่าพูดถึงความรัก เพราะว่าความรักมันไม่เหมาะกับเจ้าหรอก เจ้าแย่งชิงความสงบไปจากข้า เจ้าทำให้ข้าร่วมก่อบาปไปกับเจ้าด้วย
ฝ่าบาท ยาทุมาขอเข้าเฝ้าพระองค์
ให้เข้ามาได้
เพคะ
ฝ่าบาท เทวีอมราปาลีฝากให้ข้าก่อนไป นางบอกให้เอามาคืนพระเจ้าอชาตศัตรู
นางไม่เพียงปฏิเสธข้า แต่ปฏิเสธเพชรพลอยที่ข้าให้ด้วยความรักด้วย อย่าทุกข์ มันหมายความว่ายังไง แล้วอมราปาลีไปไหน
เทวีอมราปาลีตัดสินใจที่จะออกบวชพระ หลังจากเจอท่านในป่าครั้งก่อน นางถูกจับขึ้นศาลเมืองไวสาลี เราคิดว่าการสอบสวนเป็นข้ออ้าง และนางต้องถูกลงโทษแน่ แต่ด้วยบารมีของพุทธะ นางจึงพ้นความผิดอย่างงดงาม เทวีอมราปาลีประหลาดใจเสียจนนางประกาศว่า นางจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง และเสนอตัวไปรับใช้พุทธะ
ที่ระลึกแห่งความรักของเรา
ข้าจะเก็บมัน ติดตัวไว้ตลอดไป
เจ้าทิ้งข้าเพื่อที่จะ ไปบวชเป็นภิกษุณี เจ้าละทิ้ง ความสุขและความมั่งมี และเลือก ที่จะเดินบนดงหนาม เหมือนกับพุทธะ พุทธวิเศษวิโสตรงไหน พุทธมีดีอะไร คนที่ข้าต้องการ ที่จะขอความรัก กลับทิ้งข้าไปทีละคน พวกเขาต่างทิ้งข้าไว้คนเดียว พวกเขาล้วนต่าง เลือก พุทธะ
พุทธะ มาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เขามาช่วยให้เราพ้นทุกข์
เจ้าต้องลืมตาของเจ้าบ้างอชาตศัตรู พุทธะบอกว่า ความรู้เพียงน้อยนิดเป็นอันตรายมาก พุทธะบอกว่า ให้เป็นอิสระจากความกลัว เมื่อไม่กลัวเขาก็จะไม่ คิดถึงอนาคต ไม่คิดถึงตัวเอง และไม่ต้องพึ่งพาใคร และเมื่อเราเป็นอิสระจากความกลัวแล้ว เราจะเข้าสู่หนทางหลุดพ้น
แม่ พ่อ คนรัก ทุกคนหนีข้าไปหาพุทธะ เขามีพลังอะไรถึงชนะข้าได้โดยไม่ต่อสู้ ข้ายกเขาเป็นศัตรูคนสำคัญ เพื่อสิ่งที่ข้าต้องการ ข้าสละชีวิตพ่อของตัวเอง แม่ก็เบือนหน้าหนีคนบาปอย่างข้า ส่วนอมราปาลี นางก็ปฏิเสธข้า ทุกคนที่ข้าอยากเอาชนะ ข้าเสียพวกเขาไปทีละคน ข้าไม่มีอะไรต้องเสียอีกแล้ว ข้าต้องการขจัดความเจ็บปวดนี้ ข้าอยากเป็นอิสระจากความทุกข์ ข้าต้องการความสงบ
ท่านผู้เมตตาทำทานด้วยเถิด ท่านผู้เมตตา ทำทานด้วยเถิด ข้าไม่ต้องการขนาดนี้เอากลับไปครึ่งหนึ่งเถิด
ขอถามหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ข้าเห็นราชามาเยอะ พบมุนีผู้รอบรู้มาก็มาก แต่ข้าเห็นความตึงเครียด บนใบหน้าพวกเขาเสมอ แต่ภิกษุอย่างท่าน ทำไมดูมีความสุข และสงบตลอดเวลา
คนที่หยุดห่วงเรื่องอนาคตของตน ย่อมหลุดพ้นภาระในอดีตด้วย ข้าขอตัวก่อน
เดี๋ยว บาตรของท่านยังว่างเปล่าอยู่เลย โปรดรับบิณฑบาตจากข้าด้วย และนำไปมอบให้พุทธะ
ข้าได้พบพระเจ้าอชาตศัตรู พระองค์ฝากของนี้มาให้ท่าน
เราเป็นแค่ยาจก เราจะเอาของมีอำนาจแบบนี้มาทำไม ไปกันเถอะอานนท์ อชาตศัตรูบริสุทธิ์แล้ว
ทำไมเขาถึงไม่มาหาท่านเองล่ะ
นั่นเพราะอัตตาของเขาไม่ยอมให้เขามา
ความเมตตาของท่านกำลังจะนำท่านไปหาคนบาป คนอย่างเขาจะค้นพบความสุขได้เหรอ
ย่อมได้แน่นอน ความสุขนั้นไม่มีเส้นทาง ความสุขคือเส้นทางอยู่แล้ว
พุทธะ ท่านเองเลย ท่านน่าจะเรียกข้าไปหามาสิ เข้ามากอดพุทธะ
เราแวะมาเพื่อเอาของที่เป็นของท่านมาคืน
ไม่พุทธะ ข้าไม่ต้องการมันแล้ว ความอยากได้มงกุฎทำให้ข้าก่อบาปไม่ถ้วน มีแต่ใจข้าที่รู้ดีข้าไม่เคยฟังหัวใจตัวเอง ทั้งชีวิตข้าทำร้ายมันอย่างโหดเหี้ยม แต่วันนี้สำนึกของข้าก็กบฏ ข้าต้องการความสงบไม่งั้นข้าต้องเป็นบ้าแน่พุทธะ
ความสงบอยู่ในตัวของเราเองแล้ว ไม่ต้องมองหาจากภายนอก
ข้าต้องทำยังไง ข้าต้องทำอะไร ข้าต้องเลียบาดแผลตัวเองเหมือนสุนัขงั้นเหรอ
จงมั่นคง ท่านคือราชา หากท่านปกครองอย่างถูกต้อง ท่านจะพบบัลลังก์ของความสงบและความสุขในตัวเอง และท่านจะมอบสิ่งเหล่านั้นให้แก่ชาวเมืองด้วย
พุทธะ ในกายข้าแตกสลาย ข้ากำลังแตกสลายเป็นชิ้นๆ
ท่านชอบดนตรีไหม
ชอบสิพุทธะ ข้าชอบดีดพิณมากเลย
งั้นบอกเราสิว่า หากสายพิณของท่านเกิดหย่อนขึ้นมา ท่านจะเล่นพิณได้ไหม
ไม่ได้เลย เสียงมันจะเพี้ยน
ถูกต้องแล้ว และหากว่าท่านตั้งสายพิณตึงไปล่ะ
หากพยายามเล่นสายจะขาดออก
นั่นหมายความว่า สายพิณนั้นน่ะ ควรถูกขึงแบบไม่หย่อนเกินไป และถูกขึงแบบไม่ตึงเกินไป หากสายพิณทุกเส้นขึงอย่างถูกต้อง เสียงของพิณถึงจะกระจายออกไปได้ใช่ไหม
ใช่แล้วพุทธะ
สายพิณของท่านมันตึงเกินไปอาชาติศัตรู หากพยายามเล่นมันจะขาด จงมั่นคง จงสงบ ทำตัวเหมือนกับสายพิณ ค้นหาสายพิณในตัวของท่าน แล้วเสียงดนตรีจะดัง มันจะดังออกมา
ท่านพูดถูก แต่ข้าทำบาปมากเหลือเกิน ข้าอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด
หากท่านทุกข์เพราะรู้สึกผิด งั้นก็จงหารากของความทุกข์นั้น อาชาติศัตรู เมื่อท่านลืมตาขึ้น มันคือเช้าของวันใหม่ ทำตัวให้เป็นเสียงดนตรี เมื่อเป็นเสียงดนตรีแล้ว ท่านจะเห็นหลักธรรมในตัวของท่าน แล้วจากนั้น ทั้งพราหมณ์ และเสนา อำมาตย์ทุกคนจะหวั่นไหวเพราะหลักธรรม พวกเขาจะถูกดูดกลืนเข้าไป และเมื่อพวกเขาเคร่งหลักธรรม ชาวเมืองทั้งหมดก็จะเคร่งหลักธรรมด้วย
ท่านพูดถูกแล้วพุทธะ
จงจำไว้ว่า ราชาปกครองด้วยใจ หาใช่อำนาจที่อยู่ในมือไหม
ข้าจะจดจำทุกถ้อยคำที่ท่านพูด ข้าคือคนบาป ข้าเป็นคนที่ฆ่าพ่อของตัวเอง ข้าจะออกจากความมืดมิดและเป็นลำแสง แห่งตะวัน รับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะ ได้โปรด
ท่านไม่ได้ไม่ดี แต่หากจะหาคนทั่วทั้งจักรวาลนี้ ที่เขานั้น รักความรักของท่านไม่ใช่ตัวท่าน ท่านจะพบแค่คนเดียวในจักรวาล นั่นคือตัวเอง ท่านคือคนเดียวที่คู่ควรกับความรัก และการให้อภัยของท่าน